โอ้ยคักแท้ครับพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บจักสิว่าจั่งใดเด้อ หอมหิ่งๆ อยู่พี่น้อง เฮ้ย คักบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ เดือดบัวบัวบัวอยู่พี่น้อง
สุดยอดเลย แซ่บแซ่บ
มาเด้ออ้ายเสน่ห์ พี่บัว อุ้ย ทุกคนครับผม มาเด้อทุกคนเด้อ พวกบ้านเด้อ เดี๋ยวผามาเด้อ ป้ามีจ๋ามาเด้อ อุ้ย คนชนบทมาเด้อ จ้าจ๋า น้องรัฐ น้องโนน บ่าวโนนมาเด้อ น้องกา น้องโคนัทมาเด้อ น้องแอล อุ้ย ทุกคนครับผม คุณยายมาเด้อ คุณยายจ๋า เอ้ย น้องหนิงจ๋า เอ้ย น้องเจนจ๋า เอ้ย แซ่บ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  น้ำจนล้นครับผม อุ้ย มันผัก คักบ่พี่น้อง คักบ่ เบิ่งแหน่ อุ้ย ตักมาใกล้ๆ แหน่ อุ้ย สาวขึ้น สาวขึ้น อุ้ย คัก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  น้ำลายแตกพี่น้อง แตกปัวปะปัวปะอยู่ อุ้ย ออนซอนแกงหน่อไม้ครับผม คือคักคือแน่แท้ มาเด้อพี่ใหม่เอ้ย น้องอ้อย น้องฝน ยายกลม บ่าวใจมาเด้อ ราตรี ทุกคนครับผม อุ้ย ออนซอนเด้ คือคักคือแน่แท้ เบิ่งแหน่ อุ้ย สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกคน ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามตุ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวตุ้ยด้วยนะครับ ตุ้ยตาเดียวเขียวทุกที่นะครับผม มาเด้อน้องตุ๊ก กินเป็นบ่นี่ โอ้โห น้องจ๊ะจ๋า อยู่อเมริกามากินเด้อ แม่บัวมาเด้อ อเมริกาก็มาหลายเด้อ น้องโบเด้อ มาเด้อ ฝรั่งเศส เยอรมัน ฮอลแลนด์ พี่ใบจ๋า มา มา มาทุกประเทศนะครับผม เอิ้นทุกประเทศครับผม มื้อนี้ สป.ลาวก็มาเด้อครับ น้องโบมาเด้อ น้องม็อบ หลายคักแท้ หวังใจจ๋า มา มา มาทุกคนนะครับผม อุ้ย มากินนำกันแซ่บๆ มื้อนี้ครับผม แกงหน่อไม้ครับผม แกงหน่อไม้ใส่จิหรีด ใส่ดักแด้ ใส่ผักกะแยง ใส่บักบวบ ใส่ทุกอย่างครับผม อะไรเว้นไม่เว้นปาก ยัดเข้าปากเบิดครับผม ยัดเข้าไปครับผม มีแฮงเท่าใดยัดเข้าไปครับผม แซ่บๆ นำกัน อุ้ย คักๆๆ เดี๋ยว เดี๋ยวสิตักไปส่งให้ทุกคนครับเด้อ บ่ช้ากันเร็วหรอกครับผม